ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
ขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาม นลบันตาเทปทาขินเนภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพพุทธัง นัตตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธัมมัง โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง สัพพสังฆานุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
คนบ้านเดียวกัน วันนี้ขาดวันธุรกิจธุระเดี๋ยววันอังคาร แข็งไหลติดนะ อะไรนะตอนหน้ามันไหลติด ไม่ติด เราหมอฟังเสียงว่าติดเอง ไม่ครับ ครับ สดได้ สด
ลูกสาวผมสองคนลูกสาว
ลูกสาวนี่มา
พี่
เจอหมอนอน
ที่อยู่เอง ตัวเล็ก โอ้ย พี่กินข้าวแล้ว
โอ้ หายไปไหนวะ
เตรียมมากินเอง
ปกติต้องใส่ตั้งแต่ตี 5
เราเป็นคนเดียวที่ผมมาเป็นของ ข้างๆตอนนี้ของเรามีสองประเภทที่สามประเภท
50 ลูกแล้วนะ 40 ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเกือบจะ50แล้วอ่ะ สี่ อันนี้ 44
ครับผม
ช่วย
<laughs>
เออ
น้ำเปล่ากินเถอะ น้ำแดงไม่เอา
นี่46แล้วนะ
น้ำแดง
47 47แล้ว
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ